โอเค
โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับก็วันนี้เราจะมาทำอะไรครับพ่อ
สวัสดีครับเพื่อน วันนี้จะมาตรวจ DNA เนาะ
อ๋อ
ค่ะเห็นได้ยินมาว่า DNA เนี่ยเขาว่ามันดีเดี๋ยววันนี้จะต้องมาถามน้องเบียร์เพราะว่าน้องเบียร์ตรวจไปแล้วทำไมเราต้องตรวจ DNA
ใช่ครับ เพราะว่า นี่ก็คือ การตรวจ DNA ของบริษัทจีเนียสนะครับ ซึ่งเราก็เบียร์ครับคนที่ได้ตรวจมาแล้ว
อือหือ
นะครับ ก็รอผลวันที่ 15 นี้นะครับ ซึ่ง
อืม
ตอนแรกพ่อคิดว่าการตรวจ DNA เป็นไงบ้างครับ
คือสมัยก่อนเนาะ DNA เราคิดว่ามันน่าจะยุ่งยากอะอย่างน้อยอะต้องไปเจาะเลือด
อืม
ต้องไปโรงพยาบาลแน่นอน แล้วก็ไปตรวจดูว่าอ๋อเราพ่อแม่เป็นใครอะไรยังไง นั่นในความคิดของเราเนาะว่า DNA มันน่าจะเป็นประมาณนี้
อืม ใช่ ใช่ไหม ก็เดี๋ยววันนี้จะมาเฉลยว่าการตรวจ
อืม
DNA
อืม
ที่ง่ายและสะดวกและเร็วที่สุดแบบที่เราไม่ต้องแบบไปที่โรงพยาบาลเลยทำเองที่บ้านก็ได้ตรวจแบบไหนด้วยDNA
อือฮะ อ่าฮะ
กล่องนี้นะครับ
โอเค
ได้เลยเนาะเดี๋ยวเรามาดูก่อนค่ะข้างในมีอะไรบ้างนะครับ
อ่า ครับ
อันดับแรกเลยเปิดกล่องมาก็จะเป็นลิ้นชักแบบนี้นะครับ
อือหือ
ก็จะมี การ์ดนะครับ นี่เป็นการ์ดนะครับที่ทาง DNA ส่งมาให้เรานะครับ อันนี้ก็จะเป็น
อืม
ขั้นตอนนะครับคู่มือการใช้เป็นภาษาไทยด้วยนะครับ
อืม
ง่ายสะดวก
ครับ
วิธีการสร้าง Account อยู่ในนี้เลย
อืม อ๋อเดี๋ยวนี้แค่ทำอะไรบนมือถือเขามีบอกหมดเลยเนาะ
ใช่ครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นถุงใส่ตัวอย่างนะครับ เวลาเราตรวจเสร็จแล้วให้เอาถุงใส่ในนี้ เอาใส่ในถุงนี้
อืมอุปกรณ์เตรียมให้พร้อมหมดเลยนะครับเนี่ย
นะครับ เปิดขึ้นมาปุ๊บก็นี่จะเป็นกล่องที่ใส่บรรจุภัณฑ์ของ ที่ตรวจ DNA นะครับ
ครับ
พอเราเปิดมาปุ๊บ มันก็จะมีครับขั้นตอนในการที่เราต้องทำอะไรบ้างนี่ก็คือขั้นตอนที่ 1 เปิดมาปุ๊บเจอขั้นตอนที่1เลยทำอะไรสแกน
อืม
QR code โหลดแอปเพื่อทำการลงทะเบียนก่อนนะครับ
อือหือ ครับ โอ้สะดวกมากเลยครับเนี่ยถ้าเราไม่ได้ปุ๊บก็ยังคิดเหมือนกันเอ๊ะเราจะตรวจยังไงเนี่ยเราจะทำเป็นไหมเนี่ยแต่นี่ดูเนี่ย ที่น้องเบียร์บอกมีบอกหมดเลยเนี่ย ทำยังไงเพราะคิดว่าการสแกนบาร์โค้ดตอนนี้แม้แต่ผู้ใหญ่สูงอายุไงก็ทำเป็นหมดแล้วเนาะ นะครับ
ได้เลยนะแล้วก็จะมีขั้นตอนที่2วิธีการใช้
นะ
นี่ทำแบบไหนบ้างก็คือแกะอุปกรณ์ออกนะครับ
ครับ
ออกจากถุงซองที่เขาให้มานะครับแล้วเราก็ทำการ
อือหือ
เอาไปสีที่กระพุ้งแก้ม
ครับ
เอาที่ตรวจนะครับไปที่กระพุ้งแก้ม
ครับ
ข้างซ้ายและข้างขวาข้างละ15ครั้ง นะครับ
อืม
แล้วก็เราก็บรรจุใส่ในนี้ที่เดิม
ครับ
นะเดี๋ยวเราให้พ่อดีโอลองทำดูนะครับ
ครับ เออเดี๋ยวถามน้องเบียร์นิดนึง การตรวจ DNA เนี่ยบางคนกลัวว่าเอ๊ะเราจะเข้าใจไหมมันเป็นภาษาอังกฤษนะแล้วเราไม่เข้าใจภาษาอังกฤษจะตรวจได้ไหมอ่า
ซึ่งใน account ที่เราลงทะเบียนในแอปนะครับเราสามารถเลือกเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้
อื ม
แล้วผลมันก็จะแจ้งมาในแอปพลิเคชันเราเลย
นะ โอ้สะดวกมากเลยเนาะเราไม่ต้องไปที่โรงพยาบาลด้วย
ได้เลยครับ ใช่ครับเราไม่ต้องไปฟังว่าแบบมีหมอมาอ่านค่าให้เรา
อือฮึ ครับ
แต่ทางที่Genius เขาจะมีคุณหมอ
ครับ
ที่เขาจะมาว่าวิเคราะห์ค่า DNA ให้เราด้วย
อืม ครับเดี๋ยว DNA ตรวจอะไรได้มั่งอ่ะเดี๋ยวหลังจากที่เรา test ก่อนแล้วเดี๋ยวจะให้น้องเบียร์ช่วยมาขยายความว่าเฮ้ยไอ้ DNA ตรวจเนี่ยมันตรวจอะไรมั่งนะตรวจแค่ว่าพ่อแม่เราเป็นใครหรือเปล่าจริงๆมันมีอะไรมากกว่านั้นเนาะ
ใช่ แต่ที่จริงแล้วครับการตรวจ DNA ที่เราตรวจเนี่ยคือเราไม่ได้ตรวจว่าเราการตรวจหาพ่อแม่
อ่าฮะ
แต่เราจะตรวจเรื่องของโครงสร้างพิมพ์เขียวสุขภาพเราเลย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิตามินครับในร่างกายเราต้องการตัวไหนเพิ่มหรือตัวไหนมันเกิน
อืม ครับ อืม อืม
หรือเรามียีนตรงไหนที่มีความเสี่ยงต่อโรคมะเร็งไหม
อืม อืม
ยีนไหนที่เป็นยีนที่ทำให้เราหัวล้าน
โอ้
อย่างนี้ก็มี
นะอันนี้
ยีนไหนที่มันทำให้เสี่ยงเกี่ยวกับโรคอ้วน
อืม
ก็มีเหมือนกันครับอันนี้เราสามารถดูได้
ครับ ครับ
และที่สำคัญเนาะถ้าเรามีลูกๆเราก็สามารถตรวจเรื่องของพรสวรรค์ได้12พรสวรรค์เลย
ครับ โอ้เนาะโอ้ดูแล้วฟังดูแล้วเดี๋ยวมาเรามาลองตรวจดูกันแล้วเนี่ยพอหลังจากที่ตรวจเนี่ยก็จะมีการส่งไปที่แลบนะครับ
ใช่ครับ
พอหลังจากที่เราทราบผลเนี่ยแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำกันอีกรอบว่าผลเราเป็นยังไงคือเมื่อกี้ที่ฟังอย่างน้องเดียเนาะอย่างพ่อเนี่ย50กว่าละก็เริ่มเนาะผู้ชายอันดับแรกกลัวที่สุดคืออะไรกลัวหัวล้าน
อ่า
อ่าใช่ไหมกลัวผมร่วงเนาะกลัวโรคร้ายกลัวโรคนู่นโรคนี่
<laughs> ใช่เลย
คือพ่อเคยได้ยินว่า DNA เนี่ยถ้าเปรียบเทียบให้แบบเห็นภาพชัดๆเนาะ เหมือนเป็นหมอดู
ใช่เลยครับ
เนาะแต่ไม่ใช่หมอเดาแน่นอน
ครับ
เพราะนี่มันคือหลักวิทยาศาสตร์เนาะแล้วจริงๆ DNA เนี่ยตรวจกี่ครั้งนะน้องเบียร์ชีวิตเราเนี่ย ถ้าเราจะทำการตรวจเนี่ย
ถ้าเราตรวจครั้งเดียวคือเราใช้ได้ตลอดชีวิตเลย
โอ้เห็นไหมครับ
แต่ถ้าเราอยากรู้ว่า ครั้งหน้า
อือหือ
สุขภาพ